สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดการ์ดบอสกันนะ ว่าจะได้การ์ดบอสอะไรนะครับ ส่วนกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ใครกดบอร์ดแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นกล่อง เซเว่น Royal นะฮะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งครับ นั่นก็คือถ้าใครลงทานานะครับ ตอนนี้เนี่ยดันทานาคูณสองนะครับ ก็จะได้กล่องกันแบบคูณสองกันเต็มๆไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราไปสุ่มการ์ดบอสกันนะ คราวนี้ขอเป็นการ์ด มูนนะครับ <laughs> นี่นะฮะ แต่งตัวเป็นสุนัขจิ้งจอกสองตัวนะ สีเหลืองกับสีชมพูนะครับ เออ เพื่อที่จะไปรับน้องมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองมาดูดีกว่าว่าได้ตัวอะไรนะครับ อย่าลืมนะ กดบอร์ดนะครับ แล้วก็ทานาคูณสองนะ ส่วนวันนี้ครับ ถ้าเกิดใครทำกิจกรรมครบเนี่ย ก็จะได้เป็นการ์ดเลยนะครับ สำหรับคอนทุบนะ อืม อ่ะ โอเค มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะ นี่ฮะ มีสีชมพูแล้ว สีเหลืองแล้ว ขอเหลืองอีกสักตัวมา ปั๊บ เจ็ดพันห้า point นะครับ ไม่เคยได้บอสเลยนะ ปัง มี มีเหลือง มีชมพู ได้น้ำตาล จิ้งจอกเหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยแพงเลยนะ อ่ะ โอเค ไปเลยครับ ก็ถือว่าได้ MVP นะ นี่ถือว่าเป็น MVP ใบแรกเลยนะ แต่ว่าได้แบบไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปทำดาวกันก็ได้ครับ เพื่อปลดสมุดนะ เออ เนี่ยดูก่อนว่ามีทำดาวแล้วเป็นได้อะไรนะฮะ อะตอสนะฮะ ดาว อ่า อ๋อ ถ้าเกิดใส่กับดรอปดาวมันจะได้เพิ่มเยอะขึ้นนะครับ อืม การ์ดไม่ค่อยแพงนะ แต่ว่าเอาไว้ใส่ในคลิได้อยู่บ้างนะ อ่ะ โอเค นะฮะ เดี๋ยวสลายการ์ดก่อนนะฮะ เอาแกมดัสนะ อันนี้เนี่ยเราก็มีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ไปนะครับ ที่เราฟาร์มมาทุกวันนะครับ ก็ใส่ใส่ไปนะฮะ อืม โอเคนะครับ ใครยังไม่ใช้ค้อนทุบกลางพรเนี่ย ไปเอาการ์ดได้นะ วันนี้ได้ปลดการ์ดส่วนหมวกเลยนะ เออ การ์ดซะงั้นนะฮะ การ์ดนะครับ การ์ด การ์ดส่วนหมวกนะ ได้ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ได้ Max เอช พี อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่า work เหมือนกันนะครับ กับกิจกรรมที่เอาค้อนทุบในวันนี้นะฮะ อ่ะ สลายการ์ดก่อนนะครับ อ่ะ น่าจะครบแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็เอาอาตอดไปทำดาวนะครับ เพื่อปลดสมุดพอแล้ว ไม่ต้องไปเอาไปใช้อะไรมากมายนะฮะ อ่ะ สั่งทำขั้นสูงมา อาตอดนะฮะ อ่านว่าอะไรไม่รู้แต่ผมอ่านว่าอาตอดนะ ปั๊บ ทำดาวครับ นี่ MVP ดาวนะ ปลดสมุดไปครับ อ่า เรียบร้อยนะ โอเค ฝากไว้แล้วกัน ไม่รู้ว่าใช้กับอะไรนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็เล่น แอล เอ็ม ให้ยังมีความสุขครับ